มี ประสบการณ์ของแต่ละคนก็เหมือนเหมือนกันมีความพอใจไม่พอใจเป็นพื้นฐาน ความชอบความไม่ชอบ ความสุขความทุกข์ ความดีใจความเสียใจเป็นพื้นฐาน เดิมๆทุกคนมีเหมือนกันหมดนะ อย่างที่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าทุกคนเหมือนกับท่านท่านก็เหมือนกับทุกคน แต่ว่าเราสามารถพัฒนาได้ พัฒนาให้ ดี กว่ากันได้พัฒนาให้เหนือกว่ากันได้นะ โดยการลดความ พอใจความไม่พอใจ ลดความโลภความโกรธ ลดลง ความดีใจเสียใจความสุขความทุกข์ลดลง เพราะว่าสองตัวเนี่ยมันเป็นเหตุปัจจัยของกันและกัน เพราะมีความสุขความทุกข์มันจึงมี เพราะมีความรักความชังมันจึงมีเพราะมีความชอบความไม่ชอบมันจึงมี ถ้าเราละตัวใดตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็อยู่ไม่ได้ เราละความ โลภความโกรธก็อยู่ไม่ได้เราละความชอบความชังก็อยู่ไม่ได้ เราละความสุขความทุกข์ก็อยู่ไม่ได้นะ มันไม้สองขาที่มาพิงกันดึงขาใดขาหนึ่งออกอีกขาหนึ่งก็ล้ม เพราะนั้นเราอยากจะละทุกข์ก็ให้ละสุขเสียก่อน ถ้าหากว่าไม่ละสุขทุกข์ก็ยังมีอยู่ มันเป็นเงากันอะไรกัน ดังนั้นเองก็ทุกคนก็เป็นเหมือนกันหมดนะท่านตองท่านเป็นคนตรงไปตรงมานะแม้จะ ได้มีประสบการณ์ชีวิตสูงนะ เคยเป็น เรียกว่าเป็นผู้นำจ่าเป็น ผู้เป็นจ่าหัวหน้าจ่าฝูงมาก่อนแล้วนะ จ่าฝูงในการ แสวงหาโอกาสชีวิตในระดับต่างๆแต่คนที่เคยมีความทุกข์มาก่อนนะ พอมาพบทางที่ไม่ทุกข์เนี่ย ก็จะทำได้ดีกว่า ดีกว่าคนที่เคยมีสุขมาก่อนก็จะไม่ค่อยเห็นค่าของสุขเท่าไหร่ แต่คนที่เคยมีทุกข์มาก่อนก็จะเป็นเห็นค่าของความไม่ทุกข์หรือความสุข เหมือนเคยคนเคยจนมาก่อนก็เห็นค่าของเงิน แต่คนที่มีเงินอยู่แล้วก็ไม่ค่อยเห็นค่าเงินก็ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไป แต่คนที่เคยจนมาก่อนก็รู้จักประหยัด นั่นเองคนที่เคยไม่ดีมาก่อนพอได้พบในสิ่งที่ดีก็จะดีมากๆเลย แต่คนที่ดีอยู่แล้วก็ก็อย่างนั้นแหละไม่ค่อยแปลกใจเพราะดีอยู่แล้ว เหมือนคนเคยเป็นหนี้ เคยเป็นหนี้คนมาเป็นล้าน พอวันหนึ่งก็สามารถปรับปรุงตัวเองให้เป็นกลับมาเป็นเจ้าหนี้มีเงินล้าน ซึ่งคนนี้ก็จะ ร่ำรวยที่ถาวรเพราะว่าเคยจนมาก่อนย่อมระมัดระวังย่อม รู้จักวิธีทางรักษาเงินทอง ก็เห็นค่า แต่สำหรับคนมีเงินเป็นล้านมาก่อนมีอีกล้านหนึ่งเขาก็ไม่แปลกใจ เพราะว่า คนอื่น ที่เขารู้ว่าคนนี้มีเงินเขาก็ไม่แปลกใจเพราะว่าพ่อแม่เขามี แต่คนนี้เคยจนมากๆมาก่อน วันหนึ่งกลับมาเป็นคนรวยมีเงินเป็นล้าน คนก็อัศจรรย์ใจเป็นไปได้อย่างไรนะ คนก็อยากจะเอาแบบเอาอย่างคนก็จะสรรเสริญยกย่อง แต่คนที่เคยรวยมาแล้วเขาก็ไม่ได้สรรเสริญนะเพราะเขารวยมา เนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นทุกคนนะถ้าหากได้ผ่าน ประสบการณ์ที่ไม่ดีมาก่อนเนี่ยพอวันใดวันหนึ่งปรับเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นมาได้เนี่ยคนก็จะยกย่องสรรเสริญ เหมือนพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยคนจะรู้จักพระ องคุลิมานเนี่ย มากมากกว่าองค์ องค์อื่นๆนะ พอพูดถึงองคุลิมานคนรู้จักแล้วหมายถึงใคร เพราะท่านเคยชั่วมาก่อน พอท่านดีก็ดีสุดยอดเลยคนก็รู้จัก อย่างท่านพระ สาวกอรหันตสาวกหลายท่านที่ไม่ไม่มีคนรู้จักเพราะท่านเป็นคนดีอยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่ค่อยเมื่อบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ก็เรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องยากเพราะท่านดีอยู่แล้ว คนก็ไม่รู้จัก แต่ว่าคนที่ไม่ดีมาก่อน วันใดวันหนึ่งพลิกตัวเป็นพระอรหันต์เนี่ยโอ้ คนก็แปลกใจอัศจรรย์ใจว่าเป็นไปได้อย่างไร หรือคนที่เคยป่วยมาก่อนกลับมาเป็นสุขภาพแข็งแรงเขาก็จะแปลกใจ เขาก็จะยกย่องสรรเสริญ เขาก็จะชื่นชมนะเพราะว่าสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แต่สำหรับคนที่มีสุขภาพดีแล้วนี่ ถึงจะแข็งแรงถึงจะดีคนก็ไม่แปลกใจเพราะมันดีมาก่อนนะ เนี่ยเพราะฉะนั้นเองเราที่มี อะไรที่มาไม่ดีเนี่ยเราก็จะ ไม่เสียใจ เพราะอะไรเพราะอันนั้นมันจะเป็นแรงใจให้เราได้ทำสิ่งพบสิ่งที่ดีๆอีกมากมาย แล้วสามารถรักษาความดีให้ยิ่งยั่งยืนได้ด้วยนะ คนที่เคย เคยชั่วมาก่อนก็จะเห็นคุณค่าของความดี นะ อันนั้นเองก็ ความดีความชั่วจึง ไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่า รักหรือน่า น่าเกลียด แต่ว่าเป็นสิ่ง ที่เป็นเครื่องมือนะ ที่เป็นเครื่องมือที่ให้เราพบความสำเร็จได้ เหมือนน้ำ เห็นว่ามันเย็นเราจะรักมันก็ไม่ใช่ เห็นไฟเห็นว่ามันร้อนเรา เกลียดหรือชังมันก็ไม่ใช่ แต่ทั้งน้ำทั้งไฟเนี่ยทำให้เรา ได้ดำรงชีวิตอยู่ได้ถ้าเราไม่มีน้ำมีไฟเราก็จะ ลำบากนะเหมือนกันชีวิตของคนเราเนี่ยก็มีสุขมีทุกข์ มีดีมีชั่วเราถึงมีชีวิตอยู่ได้ ถ้าไม่มีดีไม่มีชั่วไม่มีสุขไม่ทุกข์ชีวิตนี่ก็ ก็คงจะอยู่ยากอยู่เหมือนบ้านที่ ดีสวยขนาดไหนถ้าไม่มีน้ำมีไฟนี่ก็อยู่ไม่ได้ นะ ในชีวิตของเราเหมือนกัน มีดีมีชั่วมี สุขมีทุกข์มีป่วยมี สบายมีไม่สบายมีสบายมีไม่สบาย แต่ว่าเราพึงใช้มันเป็นเครื่องมือป่วยก็ดีเหมือนกันเราจะได้ไม่ประมาท เราก็จะรักษาดูแลสุขภาพ ถ้าเราไม่ป่วยก็ดีเหมือนกันเราจะได้ทำการทำงานได้สะดวก ก็ดีถ้าเป็นเครื่องมือ เราถึงเราไม่เจ็บไม่ป่วยเราก็ไม่ประมาทเลินเล่อ เราก็ใช้มันให้เป็นประโยชน์ นะ นั้นถ้าเราเจ็บป่วยเราก็ยิ่งดูแลตัวเองให้ดีขึ้น เพื่อที่จะได้ ค้นหาสิ่งที่ดีๆในชีวิตของเราเพราะสิ่งที่ดีในชีวิตของเราเนี่ยมันมีมากมายมหาศาลนะ แต่ว่าเราค้นพบมันเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ท่านบอกว่าถ้าเราค้นพบมันสักร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย พระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยท่านค้นพบชีวิตของท่านถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ท่านจึงไม่ทุกข์ต่อไปไม่เกิดแก่เจ็บตายแล้ว ดังนั้นเองก็เรา ที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะค้นพบตัวเองเรื่อยๆเมื่อไหร่ค้นพบตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ทุกข์ ทุกอย่าง ถ้าหากว่า คนไหนค้นพบตัวเองสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ ความทุกข์เกี่ยวกับความเห็นแก่ตัวก็จะไม่มีความทุกข์เกี่ยวกับ เรื่องของความสงสัยในเรื่องในโลกนี่ก็จะไม่มี ความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องความดีความชั่วก็จะไม่มีนี่ นี่ลด ได้พบตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้ค้นพบรากเหง้าธรรมสามประการนี้ บางคนค้นพบ ตัวเองได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค้นพบตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นพระโสดาบันแล้วนะ ค้นพบตัวเองที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพระสกทาคามี แล้วค้นพบตัวเองถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพระอนาคามีค้นพบตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นพระอรหันต์เลยนะ หมดกิเลสหมดความทุกข์ละเห็นไหม แต่ว่าคนปุถุชนคนทั่วไปบางทีค้นพบตัวเองไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะอะไรถ้าค้นพบตัวเองแล้วเนี่ยคนเราจะไม่โลภ ไม่โกรธไม่หลงเพราะรู้ว่าค้นพบว่าอ๋อโลภมันทำไปเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์โกรธเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์หลงเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ดังนั้นถ้าเรายังโลภโกรธหลงอยู่เราก็ยัง ทุกข์อยู่ ถ้าเรายังทุกข์อยู่ก็แสดงว่าเรายังไม่พบตัวเอง ถ้าเราค้นพบตัวเองเราก็จะ ใช้ชีวิตที่ไม่ทุกข์ เพราะเรารู้จักตัวเองว่า จริงๆแล้วเราไม่ต้องการความทุกข์เราก็จะไม่ทำในสิ่งที่มันจะเป็นความทุกข์เลยเป็นปัญหานะ อันนี้ก็เรียกว่า <coughs> ได้ <coughs> ใช้ตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเมื่อเราพ้นทุกข์เท่านั้น ดังนั้นเองเราก็จึงขวนขวาย มาปฏิบัติธรรมมา ให้ทานรักษาศีลการภาวนาการเจริญสติ การเจริญปัญญา เพื่อค้นหาตัวเองนะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีปัญญาแต่ค้นหาตัวเองไม่พบ เหมือนเราจะไม่มีเครื่องมือเราจะไปค้นหา ของใต้ดินเนี่ยนะขุมเงินขุมทอง หรือของทรัพย์ที่อยู่ในดินสินที่อยู่น้ำต้องมีเครื่องมือ แม้จะกินปลาสักตัวหนึ่งถ้าไม่มีเครื่องมือก็จับมันไม่ได้ทั้งที่เห็นตัวมันอยู่นะ ดังนั้น ใน สิ่งที่เราจะค้นพบตัวเองได้ก็มีอาวุธอยู่สองอย่างคือมีความ สุขความทุกข์ ความพอใจไม่พอใจความจริงสุขทุกข์พอใจไม่พอใจ รักชังมันก็เรื่องเดียวกันนี่แหละ แต่มันเปลี่ยนชื่อต่างชื่อ ความสุขความรัก ความ ชอบ มันก็เป็นตระกูลเดียวกัน ความทุกข์ความชังความโกรธความเกลียดก็เป็นตระกูลเดียวกัน ก็มีแบ่งแล้วก็มีแค่สองอย่างนี่แหละสองขั้วแหละ เราก็เอามันเป็นเครื่องมือ เครื่องมือในการค้นหาตัวเอง ค้นหารากหาเง่ามันว่า ตัว โลภมันเกิดจากอะไรนะ คนไปคนมาก็เจออ๋อตัวโลภก็มาเกิดจากตัวหลงนั่นเอง ตัวโกรธก็มาจากตัวหลงนั่นเองเราก็เลย แคบเข้ามามาหาตัวหลง ตัวหลงก็หาไม่เจอ แต่เมื่อไรเราลืม หลงมันก็ปรากฏเวลาเราเผลอหลงก็ปรากฏ เมื่อไรเราเพลินความหลงก็ปรากฏนะที่เราจัดการความหลงไม่ได้เราก็จัดการความเพลินได้จัดการความเผลอได้ ด้วยการตั้งสติตั้งสัมปชัญญะให้ดี ความเพลินความเผลอก็ไม่เกิดเมื่อความเพลินความเผลอไม่เกิดความโลภความ ความหลงก็ไม่เกิด นี่คือเราจึงมาสร้างสติ สร้างสติตลอดเวลาทีเดียวเพื่อที่จะ ไม่ต้อง เกิดความหลงขึ้นมา ทุกข์มันก็ค่อยๆดับไปหายไป แล้วก็ค้นพบตัวเองมากขึ้นความหลงหายไปมากเท่าไหร่ค้นพบตัวเองได้มากขึ้นเท่านั้นนะ นั่นเองก็ท่านต้องไปอยู่ในขุนห้วยสวดสามเดือนนี้ก็สลับกันไปมาขยันทำงานพาทำอะไรก็ทำได้หมดนะ เรียกว่า เมื่อก่อนอดีตชีวิตเนี่ยโชคโชนผ่าน สารพัดรูปแบบละ แต่พอมาเปลี่ยนชีวิตเป็นนักบวชก็ทำได้ดีก็ได้เห็นเล็งเห็นคุณค่าของ ความสุขความสบายที่ได้รับแต่เมื่อก่อนชีวิตนี่เป็น แบบอีกแบบหนึ่งมันไม่เคยเจอความสุขสบายที่แท้จริงนะ อันนั้นโดยเหตุนี้เองนี่พระ หรือนักบวชนักปฏิบัติทั้งหลายจึง สละท่านต้องที่ได้ แบ่งปันประสบการณ์ตรงๆนะ ให้แก่ ญาติโยม ซึ่งเราก็ได้แบ่งปันได้ศึกษาร่วมกันอย่างเงี้ยในวิธีการ ปฏิบัติธรรม เพื่อให้เกิดสติเกิดปัญญาพี่รู้สองน้องรู้หนึ่งนะเอามาแบ่งปันกันมันก็ได้ นะดังนั้นเองในวันพรุ่งนี้ ก็ ก็จะไป